เจอต่อหัวเสือ
อืมอยู่ข้างบน
อันนี้กล้องนี้มองไม่เห็นหรอกนะคะ แต่มันอยู่ข้างบนนู่นเลย มีตัวออกมาด้วย
อย่างนี้ต้องกลางคืนอย่างเดียว กลางคืน ต้องใส่ชุดขึ้นไปอุดครับเพราะกว่าจะไปถึงมันเนี่ยมันต้องออกมาเต็มเลยล่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็ออกมาเรื่อยๆเลยนะ
อืม อันอันตรายอยู่อย่างเงี้ยต้องใส่ชุดครับ
ตัวมัน ต้นมะขาม นู่นเลยค่ะทุกคน ต่อหัวเสือ รังใช้ได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาตีผึ้งกันหนึ่งวันเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ได้หรือเปล่า
<laughs> อันนี้เราก็จอดดูผึ้งข้างทางนะคะทุกคน
ที่แรกอ่ะ ไม่มีเลย ไม่หนูหนูอ่ะนึกว่าเจอผึ้งจอดเมื่อกี้นะ
อุ้ย ล่าสุดต้องลงก่อน จมน้ำไปแล้ว <laughs> เออ ไป หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย โอเค ขึ้นได้แล้ว เป็นไงแม็ก
ชิว
ชิว <laughs> เออมาหาผึ้งฝนตกก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ลื่นมากเลยตอนนี้ โอ้โห อันนี้พลอยต้องลงเดินเลยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ไหว ทางลื่นสุดๆ ขับมาเรื่อยๆนะคะ เจอผึ้งเฉยเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน <laughs> เหนื่อย
เหนื่อยขับรถ
เจอจนได้นะคะ วันนี้ วันนี้คิดว่าจะไม่เจอผึ้งซะแล้ว
อืม อ่อนเนอะ นู่น
นู่น
มาตรงนี้เนี่ยหนูจะเห็น
เห็นจริงๆด้วย อืม อ่อนเลย
มีรอยคนเดินดูด้วยนะหนู หรือก็หาเห็ดไม่รู้นะครับคนหาเห็ดเยอะด้วย
<laughs> ที่นี่เห็ดน่าจะเยอะแล้วพอนะ
อืม
น่าจะได้เห็ดกลับไปกิน
ไปลุยกันต่อครับผมดูทั้งผึ้งทั้งมิ้ม
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะฟุกหรือเปล่า <laughs> ทุลักทุเลมากเลยเมื่อคืนฝนตกหนักดินมันเป็นโลกโคลนนะครับ
ใช่ค่ะ โคลนเป็นขี้โคลน
บางครั้งต้องจูงรถเลยนะครับผม
ลื่นนะพ่อเนาะ
อ่าหนูไปรอนู่นเลยเดินดูแป๊บ
เสียดายนะคะ ยังอ่อนอยู่ <laughs> มากัน คิดว่าจะไม่เจอซะแล้ววันนี้ แต่ก็ได้เจอนะคะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ได้ตีเดี๋ยว ค่อยมาใหม่ ค่อยมาซ้ำใหม่ ให้เขาแบบตีได้ก่อน แต่ไม่รู้จะเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปดูที่อื่นกันต่อ